วันนี้เราอยู่กับ Ford MS-RT นะครับ Ford MS-RT นะครับก็คือ Ford ที่ทำร่วมกับสำนัก MSRT นะที่ร่วมกับพัฒนาสร้างคันนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการปรับจูนเนี้ยมันจะเหมาะกับสไตล์ racing จริงไหมนะครับ มันจะเร็วแรงและการควบคุมในโค้งต่างๆ การเลี้ยวเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปทดสอบด้วยกันครับ ไป โอ้โห
หนึบไหมฮะ
หนึบฮะ
ไปขวาไปเลยครับกดคันเร่งไปเรื่อย เติมไป
คือมันมันไปเลยอะเราหักแล้วมันไปเลยอะมัน
ดี
feel แบบมันไปทั้งคันอะพี่ในความรู้สึกผมมันมัน
ใช่ครับ ครับ
ไม่ใช่กระบะที่เราเคยขับเลยอะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านชาว Bangkok Auto Salon นะครับ วันนี้เราก็อยู่นี่เลยนะฮะที่สนามพีระเซอร์กิตนะฮะ วันนี้เราอยู่กับ Ford MS-RT นะครับ Ford MS-RT นะครับก็คือ Ford ที่ทำร่วมกับสำนัก MSRT นะที่ร่วมกับพัฒนาสร้างคันนี้ขึ้นมา จะเรียกว่ายังไงดีคันนี้จะเป็นเหมือนกระบะทางเรียบนะครับที่เน้นแนว racing เน้นแนวสปอร์ตนะครับที่เรียกว่าหล่อและแรงที่สุดในตอนนี้นะครับเพราะว่าเขามากับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับดีเซล วี หก Turbo นะครับผมจริงๆอ่ะเราทำรีวิวกันไปเยอะแล้วทั้งมีของพี่ต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างอะไรต่างๆนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาทดสอบที่ในสนามพีระเซอร์กิตนะไม่ว่าจะเป็นทางตรงอัตราการเร่งนะครับเรื่องความแรงต่างๆและเรื่องการเข้าโค้งเนี่ยเพราะว่าในตัว MSRT เนี่ยเขามีการปรับจูนช่วงล่างใหม่นะครับผมคือมันจะเตี้ยลงจาก Ranger ปกติถึง สี่สิบ เซนก็ตามสไตล์รถซิ่งอะเนาะเหมือนกระบะซิ่งแล้วก็โหลดลงมาหน่อยแล้วก็มีฐานล้อที่กว้างขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าการปรับจูนเนี้ยมันจะเหมาะกับสไตล์ racing จริงไหมนะครับมันจะเร็วแรงและการควบคุมในโค้งต่างๆ การเลี้ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทดสอบด้วยกันครับไป ตอนนี้เราก็อยู่ใน Ford Ranger MSRT แล้วเดี๋ยวเราก็ใกล้ที่จะได้ไปทดสอบแล้วโดยมี instructor คือพี่โกของเรานะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ก็ต้องให้พี่โกแนะนำเรื่องการขับขี่สักเล็กน้อย แล้วไอ้โหมดการขับขี่นี่พี่จะแนะนำเป็นโหมดไหนฮะ
ครับตอนนี้เราจะให้เป็นขับเป็นสองครับตัวสอง
โอเคฮะ
H ก็ เพื่อจะดูซิว่าเวลาที่เราเข้าเข้าโค้งต่างด้วยความเร็วต่างๆนะครับการยึดเกาะถนนเนี่ยเราบอกได้เลยว่าไม่ต้องถึงที่จะเป็นสี่ high เลยแค่สองนี้ก็สามารถ
อ๋อแค่สองก็อยู่แล้ว
อยู่แล้วใช่ครับพร้อมแล้วไปได้เลยครับ โอเคอันนี้ความเร็วไม่เกินสามสิบครับ
โอเคครับผม
ใน track เยี่ยมครับ
โอเค
เราจะไหลไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
ชื่อ อ่าขอตรงนี้เป็นจุดสตาร์ทก่อนเนาะเราต้องไปด้วยความเร็วช้า
ครับ ใช่ครับ ตรง โอเคอันนี้คือประตูทางออก pit นะครับไปเลยเลยครับอ่า
ๆอ่ะไป
ตอนนี้ก็ นะครับก็เวลาที่รถแข่งออกครับเราก็จะอารมณ์นั้นเลยเหมือนกันเลยจุดแรกนะครับจะเป็นจุดลงเขานะครับ คอร์สพวงมาลัยครั้งเดียวนั่นนะครับเยี่ยมครับ station แรกตรงนี้จะเป็น slalom นะครับให้เราไปทางด้านขวาก่อนนะครับที่
ครับผม
pylon
ก็ตามกรวยในที่ชี้เลยนะครับ
เดี๋ยวขวา ใช่ครับโอเค
ไป
ขวา ความเร็วตรงนี้รอบแรกคือไม่เกินสามสิบนะครับลองดูก่อนเดี๋ยวในรอบต่อไปผมจะให้เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ เนี่ย
แต่แต่แค่ว่าความเร็วต่ำๆตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันกระชับมัน firm พอสมควรเลยนะฮะ
ครับผมดีครับกดคันเร่งไปครับกดคันเร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ
โอเค
อ่า อันนี้เป็นทางขึ้นเนินในแต่ละโค้งให้เรายกแค่คันเร่งนะครับไม่ต้องแตะเบรก
อ๋อโอเคฮะ
โอเค อันนี้ตรงครับตรงนี้เป็น double lane change นะครับตรงไป เดี๋ยวมันจะให้เราหักหลบด้านขวาก่อนแล้วซ้ายอ่ะปล่อยไปเลยครับไปเลยความเร็วไหลไปเลยครับ
โอเคไปเลย
ขวา
ฟึบ
ครับ แล้วก็ซ้ายเนี่ยแหละครับโอเคไปกดคันเร่งตามไปเลยครับตามทาง
โอเคไป อันนี้ก็ชิดขวาตามกลวยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับกลวยเราจะทำเป็น apex ไว้ให้เราเป็นมุมเลี้ยวให้นะครับอันนี้ซึ่งเราจำลองจากวิธีที่ที่การแข่งขันเลยนะครับให้
ก็คือเป็น line line เส้น racing line การแข่งขันเลย
racing line เลยครับให้รถมันสามารถเค้นพลังของมันได้ออกมาเต็มสมรรถนะเลย ดี โอเคค่อยๆกดคันเร่งไปนะครับเติมคันเร่งไปเรื่อยๆครับกดไป
ครับผม
ไปไปครับไป เติมไปเรื่อยครับเติมไปเรื่อยเติมไปเรื่อย โอเคเอากดคันเร่งสุดเลยครับไปครับ ดีครับ
โห
จับพวงมาลัยตรงๆครับไปกดเลย
แรงใช้ได้เลยนะเนี่ย
ครับไป ไพลอนสามตัวอ่ะเบรกครับค่อยๆเบรกดีครับอ่ะปล่อยคันเร่งครับปล่อยคันเร่ง
เออ ไปคันเร่งเลย
อ่ะครับปล่อยไหลไปเรื่อยครับ อ่าแตะเบรกนิดนึงครับแตะเบรกหน่อยดีครับตามช่องเห็นไหมฮะ
ปึ๊บ
เราใช้พวงมาลัยนิดเดียวเลี้ยวนิดเดียวเลี้ยวเป็นองศาแค่นั้นนี่แหละครับวิธีการ เยี่ยมครับอ้าวเติมคันเร่งครับเติมคันเร่งไปอีกเพราะตรงนี้มันหลอกสายตานะมันเป็นเนินขึ้น
อ่ะฮะ ไปเลยเนาะไปเลยเนาะ
ครับไปเลยครับนี่ครับ อ่า หนึบไหมฮะ
หนึบฮะ
ไปขวาไปเลยครับกดคันเร่งไปเรื่อย เติมไป
คือมันมันไปเลยอะเราหักแล้วมันไปเลยอะมัน
ดี
feel แบบมันไปทั้งคันอะพี่
ใช่ครับ แล้วจะเห็นว่าเสียงยางไม่มีการเอี๊ยนนะครับนี่นี่คือช่วงล่าง
ใช่ยังไม่เอียนเลย ในความรู้สึกผมมันมัน
ครับ
ไม่ใช่กระบะที่เราเคยขับเลยอะ
<laughs> นี่ขนาด standard ออกจากโรงงานนะนะที่ทำมาทำตัวนี้
เนี่ยแล้วเสียงยางอะไรไม่มีเลย
ครับ
โอ้สุดยอด
พวงมาลัยตรงเหยียบไปเลยครับ
เดี๋ยวขอเติมคันเร่งในจังหวะเข้าโค้งอะไรนี่คือมันอาการมันแทบไม่ออกเลยอะแล้วมันไปได้เลยฮะ
ครับ
อัตราการเร่งคือดีเลย
แล้วจะเห็นว่ารอบอ่ะมันค่อนข้างจะขึ้นไวตามตามสั่งเลยนะครับถือว่าเกียร์ตอบสนองได้ดีมาก
ใช่ฮะ ใช่ใช่ฮะคือการการเปลี่ยนเกียร์อะไรมัน smooth หมดเลย
ครับอันนี้อีกหนึ่งเทคนิคนะครับเวลาที่เราเลี้ยวนะครับเราคอสมือครั้งเดียวครับนั่นแหละครับทีนิดไม่ให้มันกระตุก
อ๋อคือโค้งแบบว่าไม่ไม่ต้องงึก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 ใช่ไหมฮะ
ทีเดียว ใช่ใช่ครับเราจะเห็นว่ารถมันจะนิ่งขึ้นมาอีก
อืม เนี่ยดูจังหวะเงี้ยมันแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยอะ
ดีมาก ช่วงล่างมันสปอร์ตมากนะฮะ
อ่าเติมคันเร่งครับช้าๆไปเรื่อยดีครับไปนั่นแหละครับ
ไป ช่วงเติมคันเร่งในโค้งอะไรก็ก็ดีหมดเลยฮะอาการอะไรไม่มีเลย
ครับ จากที่เราวิ่งมานะครับเราค่อยๆไต่ระดับความเร็วเนาะในแต่ละรอบเนี่ยผมผมจะบอกว่ารถคันนี้
ใช่ฮะ
ยิ่งขับเร็วยิ่งสนุกแต่ดังนั้นในรอบแรกเนี่ยที่ให้ให้การเอ็กซ์ไซส์เพื่อให้เราได้คุ้นกับสนามก่อนนะครับคุ้นกับคันเร่งต่างๆแต่พอความเร็วสูงขึ้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า
ใช่ใช่
พอพอพี่ปล่อยให้เราขับเองปุ๊บเนี่ยความเร็วเรายิ่งขับมันยิ่งสนุก
ใช่ใช่เหมือนยิ่งเพิ่มผมเพิ่มพอเรายิ่งมั่นใจปุ๊บเราเพิ่มความเร็วเข้าไปปุ๊บก็คือ
อ่า ชิดขวาครับ ครับ
มันยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งนิ่งขึ้นมันมันเอาอยู่อ่ะ
ครับ
เราเราไม่กลัวเลยเพราะว่าเราลองเพิ่มเอ้ยแค่นี้ก็ยังอยู่เพิ่มไปก็ยังอยู่
จะบอกว่าการตอบสนองของเกียร์แล้วก็คันเร่งต่างของรถเนี่ยที่เป็นเครื่อง วี หก ตัวเนี้ยมันตอบสนองได้ทันท่วงทีนะครับทำให้เวลาที่เราเร่งแซงไม่ต้องกลัวแซงไม่ไหวแซงผลกดแล้วมันมาเลย
ใช่ครับผม ใช่กดแล้วมาเลยแล้วกัดมัน
นะครับ
smooth อะไรทุกอย่างนะครับผมได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
instructor พี่โกของเราด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับยินดีครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ได้ฮะ
มานะครับต่อจากที่ผมนะครับได้ลองขับเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้นะขอบอกเลยว่าให้ทุกคนเนี่ยลืมภาพรถกระบะ ที่เราเคยขับไปก่อนส่วนตัวนะขอแชร์ประสบการณ์ก่อนผมเนี่ยเคยใช้ Ford Ranger อันนี้แต่คือใช้งานนะไม่ได้เคยลองขับในสนามแบบนี้คือ feel รถกระบะทั่วไปเนี่ยปกติการโค้งด้วยเรื่องความสูงด้วยเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเวลาโค้งจะโยนแต่ว่าคันนี้ช่วงล่างคือเปลี่ยนเลยนะครับ feel ขับเนี่ยมันจะสปอร์ตขึ้นเยอะมากมัน feel คล้ายๆเราขับรถเก๋งเราขับกระบะแต่งอะแต่ว่าถ้าจะให้ไปเทียบว่าเฮ้ยมันถึงขนาดว่าเป็นรถสปอร์ตจ๋าอย่างนั้นเลยก็คงไม่ใช่เพราะยังไงมันก็คือกระบะแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยที่หลายคนอาจจะประสบปัญหาหรือว่าพี่ต้นของเราก็ลองมาเองนะก็อย่างในการความเร็วต่ำเนี่ยในการขับใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันอาจจะมีเด้งบ้างเพราะเมื่อกี้จากที่เราลองขับช้าๆเนี่ยผมก็ได้สัมผัสพี่ตากล้องที่ไปถ่ายพี่ตั้มก็ได้สัมผัสมาแล้วว่าเอ้ยมันก็มีการเด้งแบบนี้นะอันเนี้ยคืออยู่ที่ว่าคุณอะรับได้หรือเปล่าอย่าลืมว่าคุณซื้อเนี่ยคุณอาจจะบางคนอาจจะรับได้ถ้าอย่างส่วนตัวผมเองนะ ผมรับได้เพราะผมก็ขับรถที่มีการปรับแต่งโช้คอยู่แล้วใส่โช้ค strut อะไรอย่างเงี้ยผมว่าอารมณ์เนี่ยไม่ได้ต่างกันในการขับความเร็วต่ำๆนะแต่ว่าคุณอย่าลืมว่าสมมติคุณซื้อมาเนี่ยภรรยาลูกๆของคุณเนี่ย เขาต้องไปด้วยอันนั้นรับได้หรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเป็นรถคันที่สองซื้อขับคนเดียวต้องการที่จะขับเล่นในเมืองอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์หนึ่งเลยอัตราการเร่งเมื่อกี้จากที่ที่ได้ลองนะในช่วงทางตรงนะครับเรื่องอัตราการเร่งเนี่ยเขาอ่ะจะมาแนว smooth เรื่องการเปลี่ยนเกียร์รอยต่อเกียร์อย่างเงี้ยคือเราแทบจะไม่รู้สึกอะไรเลยคือมันจะฟูดไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับผมเรื่องการเปลี่ยนเกียร์เรื่องความเงียบเรื่องความสปอร์ตอะไรเงี้ยดีเลยแล้วส่วนในเรื่องช่วงล่างจากที่เราอาจจะได้เห็นในคลิปนะเรื่องการทดสอบการเปลี่ยนเลนไม่ว่าจะเป็น slalom หรือว่าจะเป็น lane change ต่างๆเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงเนี่ยอันนี้คือให้ความรู้สึกที่ประทับใจผมมากนะเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่กระบะที่เราเคยขับมา มันจะให้ feel เหมือนเราขับรถแต่ง feel ที่เราขับรถรถซิ่งอะฮะคือการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเวลาไปนะในความรู้สึกมันจะไม่ได้แบบว่าหน้าไปแล้วรถเอียง อันนี้คือมันจะรู้สึกเหมือนไปทั้งคัน มันกระชับอย่างนี้เลยฟึบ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 นะครับผมคือโดยรวมๆแล้วเนี่ยผมถือว่าคันนี้ขับสนุกขับดีเลยความแรงโอเค เราสามารถเติมตรงไหนเนี่ยก็มาแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกระโชกโฮกฮากก็จะมีแค่ช่วงล่างเนี่ยแล้วเรื่องช่วงล่างพอเรายิ่งได้ขับในสนามเนี่ย คืออย่างในตอนที่ผมขับในสนามนะในรอบแรกเราก็จะขับช้าๆเนาะเราก็จะ ก็จะรู้สึกระดับหนึ่งแต่พอเรายิ่งเพิ่มความเร็วแล้วยิ่งเจอกับพื้นในสนามเนี่ยผมยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งมั่นใจขึ้น ในแต่ละรอบเนี่ยผมก็จะพยายามเพิ่มความเร็วมากขึ้นเอ้ยรอบแรกอยู่ รอบสองเพิ่มไปก็อยู่รอบสามเพิ่มไปก็อยู่คือที่ขับเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลย แล้วยิ่งขับเร็วเนี่ยผมยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งนิ่ง มันเลยกลายเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเป็นรถสปอร์ตจริงๆ มีความสปอร์ตของเขา เอ็ม เอส อาร์ ที เนี่ยความสปอร์ตของเขาคือสปอร์ตจริงๆ คือเหมาะสำหรับแบบขับกลางคืนขับเร็วๆ ถ้าใช้ในเมืองใช้ได้ไหมใช้ได้สำหรับผมผมรับได้ ถ้าในการเด้งแค่นี้นะสำหรับผมผมรับได้ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบเลยก็คือเรื่องดีไซน์ที่เราดูภายนอกนะคือดีไซน์มันเนี่ยหน้าตาเนี่ยคือสวยแบบว่าดุดันเลยได้ feel แบบว่าวัยรุ่นอเมริกาเลยมันดูแบบมันดูแมนอ่ะมันเป็นกระบะที่ดูแบบว่า ชายบึกบึนอ่ะนะครับผมสำหรับ Ford MS-RT ตัวนี้ก็สรุปนะครับสำหรับ Ford Ranger MS-RT ตัวนี้นะครับกับราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถสปอร์ต อันนี้คือออกมาจากโรงงานนะ ช่วงล่าง firm ดีไซน์สวยนะครับผมแล้วก็โหลดเตี้ยมาแล้วนะครับจากโรงงานทุกอย่างอัตราการเร่งดีนะผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่อยากจะเอามาใช้งานรู้สึกว่ามันเด้งไป จริง ๆ เรามีคำตอบไปดูได้ที่คลิปพี่ต้นนะที่เขาได้ทำการทดลองถอดแหนบบรรทุกตัวที่สี่ออก ไปดูกันว่าเป็นยังไงว่ามันหายเด้งจริงไหมนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยมีทั้งรีวิวรอบคัน แล้วก็มีการทดลองต่างๆ เพื่อแก้ปัญหาในที่คนใช้รถเขาแจ้งมาเราก็ลองทดสอบลองแก้ปัญหาให้นะครับผมแล้วก็วันนี้ผมก็มาทดสอบขับให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็บอกเลยว่าขับสนุกมากใครสนใจก็ฝากไปพิจารณาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนชอบความเร็วนะไม่ได้ไม่ต้องบรรทุกจ๋าชอบความเร็วขับซิ่งขับเล่นได้ ผมบอกเลยว่าคันนี้ น่าสนใจครับสำหรับ Ford Ranger MS-RT นะครับผมก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ชาว Bangkok Auto Salon ด้วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเราจะพาไปชมรถอะไรทดสอบรถอะไรอีก กดติดตามมาด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ